สวัสดีทุกคนวันนี้พบกับ2ล้อตลอนกิน2ล้อตลอนกินวันนี้จะพามาเที่ยวงานกาชาดบางบัวทอง งานเริ่มตั้งแต่วันที่ 7 มิถุนาถึง 16 มิถุนา67 นะ อย่าลืมมากันนะ นี่ก็มาพบกับบ้านขนมอบร้านเนี่ยร้านบ้านขนมอบเนี่ยนะ10 บาททั้งร้านเลยทุกคนร้านใหญ่ร้านยาวมากเลยเนี่ยโหยืนอยู่หน้าร้านนะกลิ่นขนมโหตีจมูกกลิ่นโหหอมมากเลย เนี่ยดูดิแล้วดูทาร์ตไข่ดิเยอะมากเลยมีหลายสีหลายไส้เลยทุกคนดูดิโหร้านยาวมากเลยแล้วขนมมีหลายอย่างเลยนะให้เลือกนะลูกค้านี่อยู่หน้าร้านนี่แน่นมากเลยโหแย่งกันซื้อเลยแล้วดูแม่ค้าดิหยิบใส่ถุงแทบไม่ทันอ่ะลูกค้าเยอะมากออเดอร์มารัวๆเลยนี่แล้วดูดิดูโดนัทดิโอ้โหสีน่ากินมากเลยดูดิแล้วก็ที่หมดไปนั่นก็หลายถาดนะเมื่อกี้เห็นวางอยู่แป๊บเดียวเองลูกค้าแบบแย่งหยิบกันไปหมดแล้วอ่ะดูดิเนี่ยลูกค้าเยอะมากเลยโหต่างคนก็ต่างหยิบนะโอ้โหดูดิ แต่ละถาดเนี่ยนะโหแน่นๆทั้งนั้นเลย นี่แล้วดูคนเยอะมากเลยทุกคนนี่เราก็ได้มาแล้วกัดไปคำแรกเนี่ยอร่อยนะทุกคนหวานหอมมากแล้วก็แป้งบางมากนะแต่มันไม่ได้หวานมากนะเนี่ยถ้ามาก็อย่าลืมนะร้านบ้าขนมอบต่อมาเป็นร้านปังเวอร์แม่แอมนะทุกคนเนี่ยร้านนี้ก็ขนมปังนุ่มใหม่สดทุกวันเลยนะเนี่ยร้านแม่แอมดูดิโหของก็เยอะมากเลยร้านใหญ่มากร้านยาวมากเราก็จัดมาเลยจ้านี่ฝอยทองไส้ทะลักโอ้โหไส้เยอะมากเลยทุกคนกัดไปนี่โหคำแรกนี่โหอร่อยขึ้นสวรรค์เลยดูดิโอ้โห นี่ร้านต่อมาก็เป็นร้านขนมเปี๊ยะแม่ปูนะของฝากจากโคราชนะทุกคนเนี่ยขนมเปี๊ยะเขาก้อนใหญ่มากเลยนะไส้เยอะมากเลยไส้แน่นเลยดูดิเนี่ยขนมเปี๊ยะโอ้โหแบบ ไส้เยอะมากอะ ถ้าเป็นก้อนนี้ก็ก้อนละ199นะทุกคนถ้าก้อนหนึ่งอะแล้วก็จะมีเป็นกล่องนะเป็นกล่องก็กล่องละ199เหมือนกันแต่ก็จะมีหลายไส้นะเนี่ยเราก็จัดมาเลยกล่องนึงเนี่ยดูดิมันจะมีไส้รวมหมด4ไส้นะทุกคนเนี่ยกัดไปโอ้โหดูดิแป้งบางมากทุกคนบางมากนะอร่อยมากหอมหวานมากเลยแต่ก็ไม่หวานมากนะเนี่ยโห199นี่ แล้วก็ร้านนี่ร้านหมี่คลุกไก่ฉีกหลักกานะทุกคนเนี่ยดูดิใครผ่านใครเดินผ่านก็ต้องหันมามองร้านนี้ก็โหออเดอร์รวมกันทุกคนไก่นี่โหให้เยอะอยู่นะเนี่ยดูดิโหพี่ๆก็หยิบกันแทบไม่ทันเลยเนี่ยร้านหมี่คลุกไก่ฉีกหลักกานะทุกคนนี่แล้วดูเส้นหมี่เขาดิเมื่อกี้ใส่มาเยอะอยู่นะตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แหละเนี่ยดูไก่เขาดิชิ้นใหญ่มากแล้วก็นี่กระเทียมนี่เจียวกันใหม่ๆหน้าร้านเลยก็มีมะนาวสดนะทุกคนนี่ดูหน้าตาดิทุกคนดูดินี่เหมือนมีเหมือนแคบหมูด้วยเขาใส่มาให้ด้วยนะดูดิ เนี่ย นี่อันนี้ก็ใหญ่อยู่นะทุกคนเนี่ยดูดิโอ้โหดูดิ เนี่ยคำแรกโอ้โหจะบอกให้รสชาติอร่อยเนี่ยรสชาติแบบว่าไม่เปรี้ยวมากไม่หวานมากไม่เผ็ดมากนะทุกคนอร่อยเลยร้านนี้ผ่านเลยเนี่ย ต่อมาก็เป็นร้านเคี้ยวชีสเคี้ยวชีสร้านนี้คือตามตั้งแต่บางใหญ่แล้วนะเนี่ย ครั้งนี้คือครั้งที่2นะทุกคนเนี่ยเราก็สั่งไปเลยชุดเล็ก1ชุดนะทั้งหมดมีอยู่4ชิ้นนะทุกคน เนี่ยดูดิว่าจะจืดเหมือนที่บางใหญ่หรือเปล่าเนี่ยนี่พี่เขาก็โรยผงคล้ายๆผงปาปริก้านะแล้วก็เนี่ยชีสเนี่ย ดูดิเขาก็บีบให้ไม่ยั้งนะทุกคนดูดิเยอะมากเลยนะเนี่ยแล้วก็ใส่ผงน่าจะเป็นเนี่ยอาริกาโน่หรือเปล่าทุกคนเนี่ยเยอะมากเลยเนี่ยแกใส่มาให้เนี่ยโอ้โหเนี่ยลองดูดิว่าจะยืดเหมือนที่บางใหญ่หรือเปล่าเคี้ยวชีส นี่แล้วก็ได้มาแล้วลองกัดดูโอ้โหยืดทุกคนยืดเหมือนที่บางใหญ่เลยแต่เนี่ยแนะนำนะคือว่าซื้อแล้วก็ต้องกินเนี่ยกินเลยนะกินหน้าร้านก็ได้คือว่า มันจะแบบจะยืดแต่ถ้าเราซื้อไปยังไม่ได้กินนะมันจะไม่ค่อยยืดอย่างเงี้ยทุกคนนี่ก็ต่อด้วยไข่หมึกย่างใบตองไข่หมึกย่างใบตองร้านนี้ก็โอ้โห เราก็ตามอยู่นะเนี่ยร้านนี้สาขา2ดูดิดูใบตองดิกองเป็นภูเขาเลยดูดิร้านนี้ก็อร่อยทุกคนถ้ามาช้านี่อดนะจะบอกให้เนี่ยขายดีมากตอนนี้เลยแค่นี้ก็จะหมดแล้วนี่ดูดิน้ำจิ้มก็อร่อยมากโอ้โหกัดไปคำแรกจะบอกให้ร้านนี้ไข่หมึกไม่ผสมแป้งนะทุกคน ไข่หมึกนี่แบบไข่ 100% เลยนะไม่มีแป้งนะต่อมาแล้วก็ต้องมาจัดน้ำเลมอนน้ำผึ้งนี่ดูดิโหลใหญ่มากเลยทุกคนเลมอนเยอะมากเลยในโหลนี่รอพี่เขาชงให้ก่อนนะดูดินี่เราเปิดโซดาขวดใหม่ขวดหนึ่งนะดูดิเนี่ยแก้วใหญ่อยู่นะแก้วนี้รู้สึกว่าน่าจะ50 บาทนะทุกคนแก้วเนี่ย แล้วดูดิดูเลมอนเขาดิลูกสวยมากลูกใหญ่มากนะเนี่ยแล้วดูในโหลดิหั่นไว้เต็มเลยอะ ดูดิแต่ร้านเนี้ยก็คนนี้ก็เข้ารัวๆอยู่นะร้านเนี้ยร้านเลมอนน้ำผึ้งเนี่ยดูดิชื่อร้านก็ชื่อร้านอะไรเนี่ยกำเนิดเลมอนน้ำผึ้งนะทุกคนชื่อร้านพี่เขานะ เนี่ยดูดิ นี่ดูพี่เขาหยิบให้เราเนี่ยโอ้โหเขาให้ชิ้นหนึ่งเลยนะชิ้นหนึ่งชิ้นใหญ่อยู่นะทุกคนเนี่ยเขาหั่นให้เลยชิ้นหนึ่งนี่ได้แล้วเนี่ย เดี๋ยวเราจะกินหน้าร้านดูซิว่าจะอร่อยไหม โหอร่อยทุกคนเนี่ยคือว่ากินแล้วก็สดชื่นแหละกินหอมมากเลยเนี่ย หอมเลมอนหอมน้ำผึ้งมากเลย นี่แล้วก็บรรยากาศนี่ต่อมาก็จะเป็นพวกร้านหอยทอดนะทุกคนร้านหอยทอดเนี่ยสองฝั่งก็จะมีแบบมีร้านขายของเยอะมากเลยนะเนี่ยดูดิเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเดินชมในงานนะทุกคนเนี่ย โหเนี่ยร้านไก่ สไตล์เกาหลีนะทุกคนเนี่ยอยู่ขวามือเนี่ยเดี๋ยวถ่ายให้ดูนะเดี๋ยวดูนะ นี่ดูดินี่แหละนี่ร้านไก่ทอดสไตล์เกาหลีเยอะมากนะทุกคนแต่เรากินไม่ไหวแล้วอิ่มแล้วโหหลายร้านแล้วอะเนี่ยของเต็มมือเลย เนี่ยดูดิ ร้านนี้นะก็ร้านใหญ่นี่เยอะมากเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาเดินเที่ยวในงานนะทุกคนไป นี่เราก็จะพามาถึงนี่ครับนี่ร้านลานรถบัมเนี่ยดูดิรถบัมหลายคันเลยนะเนี่ยคนก็เล่นกันเยอะอยู่นะนี่มีเรือใบไวกิ้งด้วยดูดิ เนี่ยแต่เราไม่ได้เล่นหรอกนะยืนดูเขาเล่น เพราะกลัวไง <laughs> ไม่กลัวแล้วเพราะกลัวเขาแกว่งสูงนะดูดิเนี่ยสูงอยู่นะทุกคนเห็นอย่างเงี้ยโหเหวี่ยงสูงอยู่นะ เนี่ยดูดิ แต่เนี่ยของเล่นจะมีอยู่2ฝั่งนะทุกคนมันก็จะมีฝั่งตรงข้ามกันนะเนี่ยฝั่งนี้ก็จะเป็นแบบอีกโซนหนึ่งเนี่ยอยู่ฝั่งตรงข้ามกันเลยก็จะมีพวกชิงช้าสวรรค์มีม้าหมุนนะทุกคนเนี่ยดูดิเนี่ยพาลูกๆหลานๆมาเล่นได้เลยนะเนี่ยข้างๆก็จะมีเนี่ย บ้านเนี่ยแหละบ้านเรียกบ้านกระต่ายเหรอ เนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยบ้านกระต่ายคาเฟ่อะเนี่ยดูดิ เนี่ย น้องๆหนูๆก็มาเล่นก็ชอบถ่ายรูปกันมากเลยดูดิ นี่แล้วก็มาเจอร้านบิงโกนะทุกคนเนี่ยโซนนี้ก็จะเป็นแบบ พวกร้านปาโป่งร้านยิงปืนร้านบิงโกนะทุกคนเนี่ยตุ๊กตาเยอะมากเลยดูดิเนี่ยตัวใหญ่ๆอย่างนั้นเลยนะเนี่ยดูดิเต็มเลยอะเนี่ยคนนั่งเล่นก็แอบเยอะอยู่นะดูดิ เพราะร้านปาโป่งมันเยอะมากทุกคนเนี่ย ดูดิคนเยอะมากเลยเนี่ยร้านก็เยอะมากสำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะทุกคน และที่ขาดไม่ได้ก็คือผู้ร่วมกระบวนการตั้งแต่ต้นจนจบคลิปเลยนะนี่คนนี้ทุกคนสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามช่องเราด้วยนะบ๊ายบาย